สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะคะ สายด่วนทุกคลิปจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วทยอยเข้ามาแล้ว เขาเรียกว่าพรุ่งนี้มีเวลาอีก1วันนะคะ ผลรางวัลก็จะประกาศแล้ว คลิปนี้วันนี้จะเป็นตัวเลขสายด่วนวงในสายด่วน ก็คือแม่นยำชัดเจนแอดก็จะรวบรวมเข้ามาอาจารย์ท่านไหนหรือว่าซองไหนตัวเลขมาแล้วแอดก็จะลงให้เลยนะคะ ปล่อยต่อไม่ต้องรอใครเลย เพราะว่าเลขมาแล้วเราจะเอาไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือลงให้หมดนะคะเพราะผลรางวัลก็ใกล้จะออกมาแล้ว ยิ่งนับวันก็ยิ่งเด็ดหางเดียวเท่านั้นนะคะเอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะแอดก็จะลงให้เลยนะคะ เลขที่เข้ามาบ่อยๆแอดก็จะเอามาลงให้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองติดไว้นะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบ ก็หรือว่าเห็นแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เพราะแอดลงไว้ให้สำหรับท่านที่รอและชื่นชอบเท่านั้นนะคะ แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น มีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่าน ระหว่างที่แอดพูด แอดก็จะลงตัวเลขไปพร้อมๆกันไปเลย ก็คือตัวเลขชุดไหนเป็นตัวเลขที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายก็แปะลงให้เลยนะคะ ก็ตามแคปหน้าจอเอา ท่านใดที่ไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วค่อยแคปเอา ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็เตือนกันก่อน ย่อมมีเข้ามีหลุดนะคะ เอาที่เข้าบ่อยๆนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขอันเยอะแบบนี้ ตัวเลขจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ตัวเลขล็อกหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอบไม่ได้นะคะ ถ้าล็อกขึ้นมาก็ทางใครทางมันแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าล็อกขึ้นมาเราก็ไม่รู้จะล็อกไปยังไง เอ้ามาดูกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ งวดที่ผ่านมา696 21 ข้อมูลนะคะ สรุปออกมาคือ696 แต่แอดก็ไม่ได้เห็นมาก่อนว่าชุดไหนสรุปบ้างมัน 21 สูตรของเขา 21 สูตร มาสรุปที่ 696 แอดไม่เห็นจริงๆว่าชุดไหนสรุปออกมาแบบนั้น แต่ว่าก็เอามาให้ดูนะคะ 21 ข้อมูลมาสรุปที่ 696 3 ตัวตรง งวดนี้จะมา 3 ตัวตรงจริงหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูเอา เพราะว่า 21 สูตรเอามาจับชนกันนะคะ เพราะว่าเลขก็เคยเข้าให้เห็นนะคะที่แอดเอามาลงให้ งวดนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพ.ศ.
68 บางท่านก็อาจจะเห็นแล้วบางท่านก็อาจจะไม่เห็นพ่อพ่อแม่แม่บางท่านก็จะไม่เห็นแอดก็เอามาลงให้นะคะอ้าว20วันที่1เดือน11ปี68ให้ไว้512 512 21สูตรเขาเรียกว่า21ข้อมูลที่จับเลขมาชนได้512นะคะตัวเดียวชุดเดียวอย่าลืมไปตัดเอา51 52 12แบบนี้นะคะชอบก็ลองติดไว้ไม่ชอบคือเลื่อนผ่านเท่านั้นเองมีแนวทางดีกว่าเดาที่บอกมีแนวทางดีกว่าเดานะคะยังไงเข้ามาแล้วก็มีคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะเสี่ยงเสมอเมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลขแอดน้ำพุแอดน้ำพุฟันไปที่580หางเดียว580แล้วก็80ชุดกันคือ590และ90โค้งสุดท้ายแล้วนะคะทุกตัวเลขคือโค้งสุดท้ายเอาพิจารณาทุกตัวเลขได้ตัวเลขไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะลอตเตอรี่ไทยสนับสนุนแต่ลอตเตอรี่ไทยนะคะ เผื่อว่าถูกรางวัลใหญ่ๆก็ไม่แน่นะคะไปติดไว้เอาแม่นมาก แม่นมากนะคะงวดที่ผ่านมาให้เลข6และ61งวดนี้เลข9 1พฤศจิกาปี68เลข9นะคะจับคู่ให้19 29 39 97 98และ99เอาชอบไหมคะแคปหน้าจอได้เลยสำหรับท่านที่ชื่นชอบและติดตาม ไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นนะคะไม่มีใครบังคับเรานะคะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าของพวกท่านไม่มีใครบังคับให้ออกจากกระเป๋าได้ใช้ดุลพินิจเอานะคะไม่มีใครรู้ได้ตัวเลขจะออกอะไรงวดนี้จะดัง ดังมากดังมากเลขในวังคือดังจริงๆนะคะเลขในวังดังมากขอบอกอ้าวมาตามต่อตัวเลขชุดที่ ตัวเลขชุดไหนดีมาแล้วมาแล้วแอดลงให้เลย แอดลงให้เลยนะคะรัฐบาลไทยเฉพาะห้องลับ VIP นะคะตัวเลขรัฐบาลไทยเฉพาะห้องลับ VIP ฟัน3ตัวหางเดียวฟัน3ตัวหางเดียวเท่านั้นคือของเก่านะคะ696ลงให้เลยเลขมาแล้วไม่ต้องรอ696เลขชุดปลดหนี้ล่มเจ้านะคะล่าง61บน696ล่าง61งวดนี้จะมาหรือไม่งวดนี้จะมาหรือไม่เอาไปลองลุ้นลองเสี่ยงกันดูชอบก็ลองติดไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นนะคะทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดนะคะเอามาดูกันเลยเป็นตัวเลขอะไร เป็นตัวเลขอะไรเอ่ย ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ามาติดตามรอด้วยนะคะแม่นยำชัดเจนคลิปถัดไปนะคะแม่นยำชัดเจนเลขจะมาตอนเย็นนี้แม่นยำชัดเจนติดตามรอไว้นะคะแอดจะลงให้ช่วงเย็นๆนะคะเลขมาอย่าพลาดนะคะเลข9มาคือ96นะคะสำหรับท่านที่รอแอดจะเอามาลงให้นะคะมาตามต่อกันเลยนะคะ ตามต่อตัวเลข เฉพาะห้องลับ VIP ปลดหนี้เฉพาะห้องลับ VIP ปลดหนี้ฟัน3ตัวหางเดียววันที่1พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2568 รัฐบาลไทยฟันชุดเดียวเท่านั้นคือ765 765เลขชุดปลดหนี้ล่มเจ้าเลขชุดปลดหนี้ล่มเจ้าบนล่างนะคะ54 765ถ้าตัดออกมาก็คือ76 75และ65แล้วก็54นะคะเอาแคปหน้าจอไว้ได้เลยสำหรับท่านที่ชื่นชอบแอดก็อยากให้ถูกทุกๆคนเลยนะคะอย่างเราพัฒนาเลขเพื่อนบ้านล็อก2งวดติดแล้วนะคะเป็นเลขล็อกรัฐบาลไทยเราจะล็อกหรือเปล่าแอดก็ไม่แน่ใจส่วนตัวแอดก็ชอบตัวเลขเบิ้ลหามถ้าส่วนตัวแอดชอบเลขเบิ้ลหามนะคะก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนแต่ว่ามันขัดกันกับรางวัลที่1ที่แอดฝันถึงจังเลยชอบเบิ้ลหามนะคะเลขวันเสาร์โอกาสเบิ้ลหามมีสูงนะคะอันนี้ก็ เขาเรียกให้ระวังไว้เท่านั้นเองอ้าวชอบก็ติดไว้นะคะไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านเท่านั้น ยังไงก็กราบขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขทุกอาจารย์ทุกสำนักทุกซองที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราเด็ดทุกอาจารย์ทุกสำนักสายด่วนโค้งสุดท้ายฟันเด็ดๆมาทุกอาจารย์แล้วเหลือบางซองเท่านั้นเองยังไงก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยเพื่อ ได้มีกำลังใจหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านอยากให้แอดลงอาจารย์ท่านไหนทักทายเข้ามาได้ใต้เมนได้เลยแอดก็จะนำมาฝากนะคะเอาคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอเปิดโชคเปิดดวงสำหรับให้กับทุกๆคน FC นะคะขอให้มีโชครับโชครับทรัพย์ท่านที่ก็ขอให้สุขกายสุขใจสบายใจเขาเรียกว่า ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะขอให้มีเฮไปพร้อมๆกันในวันที่1พฤศจิกายนปี68นี้หรือว่าตลอดปีและตลอดไปท่านใดอยากได้เร็วที่สุดก็คือ อยู่ในกลุ่มจะได้ก่อน ตัวเลขที่จะมาลง YouTube นะคะ เข้ากลุ่มไปก็จะได้ตัวเลขก่อนอ้าวคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ รอชมคลิปถัดไปมีเด็ดแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ